โอ้ยอย่าสิฟ้าวหลาย
<laughs> ใครสับ เอาบ่กด บ่ไปเอาชี เอามาใส่นำบ่ ว้าว มื้อนี้อากาศแบบโคตรหนาวเลย เบิ่งไปใส่เสื้อดิ <laughs> เจ้าแบบสะดัดสะดีพี่น้อง อากาศหนาวแห้งเนาะ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเบิ่งตลาดคือเก่าเนาะ ว่าเขาสิหาปูหาปลามาขายอยู่บ่ ช่วงนี้ยามหนาวอะ เขาบ่ค่อยหามาขายปานใดเขาหนาว อืมเขาแค่อากาศ <laughs> ไป <laughs> คือบ่มีคนน้อ ยามหนาวนี่เขาบ่อยากมาโลดพี่น้องเอ้ย คนน้อยเดียว แบบเขาบ่ค่อยอันนั้นไปหาปลามาปานใด อือ หอยขัว ม่วง อือ คันสิว่าเรามาสวยก็คือสิบ่แม่นเนาะ คือบ่มีปูมีปลามื้อนี้
แต่หาปลาได้เป็นยามเขียด
<laughs> เออ เออ โอ้ <laughs> นี่ปลาเบืองเด้อ เออ ผักมีซีซอกนะ โอ้หม่อมสิได้กินซี้นหมูอีกแล้วนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเรา ไปเบิ่งอยู่โซนนั้นเนาะ โซนน่ะว่าสิอันนั้น ว่าสิมีปลาบ่ เผื่อมันมีปลาใหญ่เนาะ <laughs> นี่ร้านขายของขายเครื่อง ส่วนหลายมีแต่ซี้นหมู เดี๋ยวนี้ ซี้นหมู มักตงมักแตง เอาอะไรเอ่ย เบื้องนี้ยังแบบครึกครื้นแหน่หน่อยหนึ่ง เบื้องนั้นบ่เห็นฮอดคนเลย อันนี้ปลาข่อจ้า กับปลาข่อ ปลาตอง ลาบปลาตอง ได้หยังเดะมากินเนี่ย อื้อหือ อิหยัง ปลาข่อ ปลาข่อ หมดแล้วจ้า บ่มีปลาใหญ่เลย แม่นหยังอัน ปลาดุกบ่
ปลาข่อ เพราะมันปนกับปลาข่อเนาะ
อืม
ข่อใส่หัวแต่หนวด
ปลาโดติ
อืมขอจุนจะเล่
อันนี้เขียด
แก่เป็นแฝก ที่บ้านหมอ
เขียด เขียด เขียด
ที่สิบนี่แหละ คุณพ่อค้า
เป็นตาสิได้หยังน้อมากินนี่ เออ ได้อิสัง <laughs> มีปลา ปลาปลา แล้วก็เขียด ปลาข่อ <coughs> ปลาข่อน้อย ปลาข่อกลาง อะไรเอ่ย
มันมีบ่ครับเออบุตินะ
อืม ต้มไก่เหรอ
เอาค้าก็เป็นตอนตอนใหญ่ๆได้เฮ้ยเฮ็ดเป็นค้าคือกระทุบตายได้มอน
อ๋อ <laughs>
ข้างในมันเอง ข้างในมันก็อยู่ในหันแหละ มัดเท่าไหร่
ไปย่างเบิ่งก่อนเหรอ
ฮะมัดบ่ ซอยกันเลยเออตัด
ตักโลดตัก ต้มไก่อะ
อีเอง
ปลาดุก
เบิดว่าแปดสิบ เบิดนี่ว่าแปด
ไป
โลหนึ่งแสนเก้า
เบิดนี่แปดสิบบ่นี่
เบิดแล้ว
แล้วแล้วไป
หน่อไม้เบื้องนะ เอาจั่ง <laughs> ได้หยังน้อมากิน มีแต่ผัก
ในหมกหางยุ
<laughs> โอ๊ย ไก่คือไก่เราเลย <laughs> เอ้า ตัวน้อยน้อยเด้ไก่แจ้
แสนปลาย
<laughs>
บ่จะชวนชวนแอบ
แบบไก่เรา
แสนเก้าด้วย
ตัวหนึ่งแสนสามเหรอ ขายได้เลยเด้ไก่จ้ะ
บัวเด้อซ้ำมัน
<laughs>
พัก
มันคือบ่มีหยังวะ <laughs> มันคือบ่มีหยังวะ มีแต่ผัก
นางไปใส่ได้เจ้าของเขา
เด้ แต่หอย ปลาข่อ
ไปเชงไปเชง
กุ้ง ปลาข่อโลจั่งใดมัน
โลละแสน
ปลาโลแสนหนึ่ง ซื้อปลายังเฮ้ย
ตัวหนึ่งบ่
เอาปลาข่อบ่ เอาบัดสิเอาขึ้นเมือเซหั้นเด้
โอ้
ไปเฮ็ดหม้อร้อนบ่
แน่ตื่มแน่สองสามโต
หม้อร้อนก็ต้มซื่อซื่อหั้นแหล้ว
วะ
เนาะ
ตำจะมา
<coughs>
เห็นบ่น่ะ
หือ
เป็นจังไดได้จังหน่อยจังอันนี้ พอแล้วยังมาเอาอยู่ ใหญ่กว่านี้ดอก โตโลโลโลปลาย
เอาไปเฮ็ดหม้อร้อนเวียดหั้นนะ
บ่มีอุปกรณ์เด้
อ้าว บอกเลาให้เว้ย <laughs>
เป็นแต่ปลาเนี่ยเนาะ
โลละแสนนะ
โลป้าย
ฮะ
สามโตนโลป้ายได้
ป้ายเท่าใด
ไปแม่ ไม่ง่ายนะจึงจะโต
ตัวผู้ได้เนาะป่านี้เนาะ
ยังว่านี่
ได้กินไข่สับ เอาบ่กุ้ง บ่ไปเอาสีขาว
หือข้อยบ่มักสีนี้เด้อ
บ่ก็มักสีขาว
เฮโลเอสหั่นน่ะ
ฮะ
โลเอส โลเอสโลหนึ่ง
โอ้ย
โลปันหนึ่ง
อ่า
เอานี่ซะรุดให้ซะ
อันนั้นน้ำล่
เอาถ่วนซะเนาะ
ก็มันสิดำ บ่ไรแล้วซื้อเขาเอาเอารถหาพัดเอาแฟนหาพัดเอา
เอาแสนห้าบาท
ซื้อเขา
ฮะ
โอ้ย
โอ้เออเคยว่ากุ้งขาวอะไร
มันสอด
เท่าไหร่
แสนห้าพัน
แสนห้าพัน ได้ละปะกอแสนห้าพัน ก่อนจับเงินให้เราเนี่ยดิ พี่เบื้องพี่ เอา จับ บรรยากาศตลาดยามเช้า คนมาบ่หลาย ยามหนาวมันจะเป็นประมาณนี้แหละของกินบ่ค่อยหลายปูปลาก็บ่ค่อยหลาย ไปมาเอากุ้งมึง
ฮะ
นี่นะกุ้งแล้วเนี่ย
สนะอืม
ขายจากไหน
สวยสิบห้า
ตัวหนึ่งสิบพัน
แม่น
เอียน
เอียนตอนนั้น
กุ้งน้องเลย
กุ้งน้องเปื่อย
โอ้เอาจากอันเลย
ทางมันม่วง
จักแล้วเอาเท่าใดก็ได้แล้ว
เอาเอามือเซน้ำบ่
ฮะ
เอามือเซน้ำบ่
บ่มันสิตาย
เอ้า
เอามือเฮือนนี่มันก็ตายแล้ว
<laughs>
อืม
อ่าอันหนึ่งซะ
อันหนึ่งมั้ง
ซื้อหอมไว้ได้หน่อยเด้อ
<laughs>
เท่าไหร่
สิบพัน
หอมแยงเด้อ ต้มใส่ปลาคอ
เออ
มากเออเออ มานหมานเอาบ่เอาหาป้าสิเติมหา
ฮะ
อืม อ่ะ
ใส่แกงใส่ออมได้เบิด
เท่าไหร่
ปลากระแยง
เท่าไหร่
เออพอ
เท่าไรล่ะ
หาพันหาพัน
จะปะได้แท้
เอาใส่หลายมือ
<laughs>
ได้เติมให้เติมให้
บ่
เอา เติมเลย เติมเติมแล้วว่ะ อันนี้ไก่ เอามาเฮ้ยเงินหน่อยหนึ่ง <laughs> เอาหน่อยหนึ่งได้ ซ้ำกุ้งถ้วยหนึ่ง เออสามพันสองพันพอ มีแต่ผัก
พักกันที่ใจใจแจวกุ้งต้องมักแพ้
มีแต่ผักป่าบ่มี <laughs> เอาว่าผักสลัดเนี่ย
หือ
ผักสลัด
จักแล้ว
มาเท่าไรผักสลัดเนี่ย
มาอะไรสามมันหา
สามมาหา เอาจักมัดเถอะ ทำไรวะ
เออประมาณนั้น
เอาถือมือน่ะ
บัวอะไรแต่บ่นะ
เอาพอแล้ว มีอยู่พวกบัว
เอาเกลือไก่ไว้หรอบ่
เอาเอาให้เรา สามพัน เอา
เอาเขาอันหานปั้นโลด
ไปเบิ่งไข่มดแดงเฮ้ยอยู่บาง ไข่มดแดง หาไข่มดแดงใส่อะนะ ใส่ปลาขอ ไปบ่ตึงปานใดเนาะเอาแบบนี้บ่ ขายจะได้ไปเฒ่า
กล้องสิบพันสองกล้องสิบห้าก็เอานะสองกล้องสิบห้าก็คล้ายๆดอก
สองกล่องสิบห้า เอาเอาสองกล่อง
อ่าตัวนั้นก่อน อืม
มันบ่ทันตึงปานใดเนาะ
ยังพ้นบ่ทำ
ว่าโตเป็นหมดนี่กล่องห้าพันบ่เนี่ย แม่นบ่
ฮะ
โตเป็นหมดนี่กล่องห้าพัน
สองกล้องสิบห้าคือกัน
โอ้ เอาตัวมีไข่แล้วดีกว่า <laughs> บ่บ่บ่
เออเอากล้องห้าพันค่ะเอาเอา
ข่อยถามเจ้าซื่อๆ เด้อ ขนมข้าวต้ม เอายังเด้บัดนี้
กองขายมันซอง
ไม่ยังวะ
หึ
กบ
โอ้ ตัวใหญ่แท้
ก็ได้ละ
ป้าปู กล่องเท่าไหร่
กล้องละเศร้าหนู
กล่องสามพัน พูดนะ
ถ้าจะสิเอาก็จะรุดให้
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งเมืองนะก่อน เออ <laughs> ปกติเนาะกล่องหนึ่งมันจะถึกกล่องหนึ่งสิบพัน แต่ว่าราคามันโหดโหด ปึ๊บปึ๊บ เป็นน้ำมันบ่มีปูมีปลาบ่
ผักกาดด้วยนะ มามาผักกาดไก่ตัวละแสนมาตัวนี่กูเอามาบางนึงนี่จนพอท่านได้มีเย็นจ้ะ ไก่หลาดเท่านี้แล้ว มีแต่ไก่หลาดเบิดแต่ผู้เพนมาหายไม่ยายโซ่ลูก
ไก่แม่ยายซอด
เออว่าสิ ไม่ยายซ่อนกินตัวขายไก่พันธุ์ให้ว่าสิ ไก่ลาดนี่แต่ไก่ลาดลูก
<laughs> มีอยู่ <laughs> เฮ้ยแล้วว่าผักสลัด <laughs> มีอยู่ค่ะ
เด็กผักกาดสิมาสิ
<laughs>
โตละโลโตละโล
ตัวอิหยังตัวละแสน
เออ
รุดได้เท่าไหร่
บ่ได้รูดมีแต่โตละโล
อ่ะกระรุดในตีน้อยหนึ่งเด้อ <laughs>
ลบคนให้เรียบร้อย น่ามาใส่นี่
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อยเมื่อจังข้างหมอ
ว่าท่านว่าเอา ว่าท่านว่าเอาซ้ำเอามาใจแล้ว
เมื่อจังข้างหมอ เฮ็ด จัดการ
ไก่ใส่ไข่มดแดง
เอออันนี้ไข่หมูแรง
<laughs>
อืม เฮ็ดก็อุ้ยไปออกจักเทื่อ
สามเทื่อมากก็มาบ่มา
เออ เด้หอมปนให้นางจะว่าบ่จะหาพัน
ได้แล้ว
ผักกาดเด้อันนี้ติลูก
อืม
ผักกาดเด้อผักกาดเด้อหอมปนเด้อหอมปนมานักสี่สิบเด้อ
ผักถูกช่วงนี้
อ่าขอบคุณสองสี่
อะไรนะ
แต่ก็ว่าขายเล่ขายเล่เออ
แปดยัง
เออเออเล่เลย
เล่เลอเล่เลอ
เออ
ฮะ อ๋อขาดจะได้ก็บ่ได้
ขาดยานยานภาษีบ่เอา
ก็ดึงออกเมื่อกี้ ไผสิบ่เอา
จักแล้วยานว่าเพิ่นมาเพิ่นเคยตีคอย
เขาเขาธนาคารซุมื้อเขาเอาอยู่หือ
เออแม่นขอบคุณ
กระลักกระรอก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไป
ขอบใจหลายๆลูกใจจะไม่เอา
เออ
เมื่อเฮือนบ่เห็นนี่หายเด้อ
ได้
เสือดิซื้อไก่ลืมไก่ ซื้อของก็บ่เอาเนาะเมื่อกี้นะ
ที่ปลาเอือบหัน
อือ
ใบสิบห้า
อือ
ไม่นึงหันสิบห้าปลาดุกหัน
ตัวนี้ไม้เท่าไหร่เนาะ
เออหาว่า
สิบห้า
ปลาเอือบหน่อย
เบิดนี่นี่สามสิบพู้นแหล้ว
ได้
มันบ่หลาย
<laughs> แล้วคิดก่อน
ก็ได้แล้วคือต้นนี่
ก็ไปบัก ถึงหมายสิบ
เอาสามสิบนี่
อืมเงินเท่าไหร่
<laughs>
มันก็สิบพัน
แล้วยังไล่เบิ่งกำไรแล้วอยู่ว่าเท่าไหร่ต่อไหร
ได้สามอัน หากับสามสิบหายังสิได้เนาะ ขายเลยนะสามสิบขายใหม่สิบห้า
เออ
บ่ปลาเอือบมันหลาย
รูปอีกล่ะ
บ่รู้ใจป่าชื่อเขา ตายเบิด
ใจ
หาจังไหนนี่ใจให้เจ้าสามสิบนี่สามไม้นี่
เออ
หันเนี่ยจะมาขายหันใหม่นึงสิบ
จะกะรุดห้าพัน
สองไม้เศร้าหา
แม่นบ่เออสามสิบ
อืม เก้าหา เอาสามสิบห้า เอามาสามสิบห้าหัน
สามสิบสองใช่นี่
บอกไปได้บักกันนี่ฮะ
อ่า นี่
เอาพวกไหนนึง
สามสิบสองเนาะมันเหลือวันนี้เนี่ย
ไหนนึงสิบสองพัน
<laughs>
บ่อุภาชีก็บ่ละ
ได้ อืม
อืมมันบาจะสั่นโดดไร แม่นเนี่ยมันจากไหนซ้ำนั้นมันก็กำหนดเอาซ้ำนั้น
มันจะไหลทำได้มันก็กำหนด
เป็นจะได้นั่งหน้าโอ้บอกจะโทษเอากัน
หาเลย
สอง
ปลาใหญ่บ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ ปลาปลาปลาใหญ่ไป
คือในเตียงสิบพัน
ฮะโอ้มันได้
หือ
ผักบัว
โอ้ยมีอยู่เพื่อนเนี่ย
โอ้ยผักบัว
เออไปเล็บเอาอยู่เรือนนะ
ผักบัวเด้แหละเอาไปตำนี่
อืม
อุ้ยใบใบบองบองเลยนอน โอ้ยอย่าสิฟ้าวหลาย พระไปใส่บาตร
<laughs>
ไปก็ยังเป็นห่วงอยู่กับบาทกับเบอร์อยู่
ครบบ่ ครบแล้วเนาะ <laughs> เออ เออยังว่า ได้อีสัง ได้ผัก จักสิเอาอีสังกินเนาะ บ่เอาหยังเติมบ่เฮ้ย <laughs> บ่เอาบ่อบแล้ววะ <laughs> มื้อหน้าก่อน
อ๋อได้แล้ว
ปกอกับบ่มีเว้ยมื้อนี้เว้ย
หกสิบปลาเมีย
ไม่มีไม่ ฮะโอ้ยคิดว่าปกอ
บ่บ่
<laughs> ตาลาย พอแล้ว พอเนาะ
อืม
บ่ได้หยังได้น้อยหนึ่ง เขียดเขียดกล้องสิบพันแม่นบ่
ซื้อกล้วยซื้อกล้วยซะ
<laughs> มีอยู่
อืม
เขียดหน่อย มาได้ป่าอยู่เนี่ย
ก็พอละโลดละจานแดง นั่นดิ
สามไม้ยี่สิบห้า <laughs> จกเงินเลยนะ
เท่าไหร่
เศร้าหาพัน
ปลาที่นี่นี่ นี่เลยแกเนี่ยที่บ้าน เออไปบ้าน
บัตโตเป็นไหมหันเท่าไดฮะ โอ้
แม่นั่งเขามีจิมากูจะไหนมึง คือไปกำ
เจ้าหา
เออเศร้าหาพัน อ่ะขอบใจ เฮ้ยบ่ว่าเอาดอก ได้อะไรนี่แหละ ไป มีแต่เขียด
เป็นยังกินสอง
<laughs> มีสีน อยู่เหือนนะมีสีน
บ่อยากเลย
สิกินยังอ่ะ ต้องกินซุปบ่ นี่โอ้ยเบิ่งลูกชายเบิ่งบ่นี่ฮอกนี่ฮองอยู่ หือใส่ได้ยังแน่
โอ้นี่เด้
ใส่
ไก่น่ะบักพัก
ใส่ไก่บักนอดบักนอดหน่วยสิบพัน
ให้บักหนอดบักพัก
เออบักพักหน่วยสิบพันอหย่างเนี่ยป้าเศร้าหา สามสิบ เออไปนะพี่น้องลงตลาดประมาณนี้แหละ <laughs>